เรื่องเล่าวันนี้ ขอนำเรื่อง ผีหลงรักพระ ข้อมูลจากเรื่องเล่าพระธุดงค์ โดยกองบรรณาธิการนิตยสารซีเคร็ต มาเล่าให้ฟังกันครับ ฟังจบแล้ว กรุณากด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่ง เพื่อรับฟังเรื่องราวใหม่ๆต่อไป ขอขอบพระคุณทุกท่าน ที่ติดตามรับฟังเรื่องเล่าวันนี้ครับ หลวงปู่ตื้ออจลธรรมโม และหลวงปู่แหวนสุจินโน เป็นสหธรรมิก คือผู้ปฏิบัติธรรมร่วมกันที่รักใคร่ชอบพอกันมาก สมัยยังเป็นพระหนุ่ม ทั้งสองเคยธุดงค์ไปยังสถานที่ต่างๆหลายต่อหลายแห่งด้วยกัน ครั้งหนึ่ง ท่านทั้งสองออกธุดงค์กลางป่า ในเขตอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ภายหลังการธุดงค์ติดต่อกันเป็นเวลานาน จึงตัดสินใจแวะพักที่ศาลาเก่าหลังหนึ่ง คืนแรกของการปักกลด เหตุการณ์ผ่านไปอย่างเรียบร้อยเป็นปกติ รุ่งเช้าทั้งสองท่าน ก็ออกบิณฑบาตตามกิจวัตรของสงฆ์ เมื่อกลับมาถึงศาลา ทันทีที่วางสิ่งของและบาตรลงเรียบร้อยแล้ว หลวงปู่แหวนก็นั่งลง พร้อมยื่นมือไปด้านหน้าขนานกับพื้นศาลา ขากรรไกรแข็ง ท้องแข็ง และน้ำลายไหลไม่หยุด หลวงปู่ตื้อตกใจคิดว่า หลวงปู่แหวนกำลังจะเป็นลม ทว่าหลังกำหนดจิตดู ท่านจึงรู้ว่า หลวงปู่แหวนถูกผีเข้าสิงเสียแล้ว ทันทีที่ทราบต้นสายปลายเหตุ หลวงปู่ตื้อซึ่งในเวลานั้น ยังไม่มีบุญญาธิการพอที่จะไปต่อกรกับผีร้ายได้ จึงลุกขึ้นชี้หน้าด่าผีขโมงโฉงเฉง ทว่าผีกลับไม่กลัว ทั้งยังไม่มีทีท่าว่าจะออกจากร่างของหลวงปู่แหวนเสียด้วย หลวงปู่ตื้อจึงออกอุบายใหม่ รีบลงไปหยิบก้อนดิน และใบไม้แห้งกองหนึ่ง นำไปจุดไฟ พร้อมกล่าวขึ้นว่า ถ้าหากไม่ไป จะเอาดุ้นฟืนที่ติดไฟแดงๆนี่เผาเสียเลย ไม่กลัวไฟให้มันรู้ไปสิ หลวงปู่ตื้อกล่าวหวังจะขู่ผีให้กลัว พูดจบ หลวงปู่ตื้อก็ใช้ไม้คีบก้อนดิน ซึ่งกลายเป็นสีแดงยื่นเข้าไปใกล้ร่างของหลวงปู่แหวน แต่ผีก็ยังไม่ยอมออกจากร่าง หลวงปู่ตื้อจึงขู่อีกครั้งว่า ถ้าไม่ออกจากร่างพระสงฆ์องค์เจ้า ไม่เกรงกลัวบาปกรรม เราจะเผาให้ตายจริงๆวันนี้ถ้าเจ้าไม่ออกไป ข้าจะเอาตายวันนี้เลย จะมาเล่นกับตาตื้อหรือไง พูดจบ ท่านก็จัดการกดก้อนดินร้อนๆลงบนศีรษะของหลวงปู่แหวน ผีร้ายจึงรีบเผ่นออกไปจากร่างของหลวงปู่แหวนทันที เมื่อได้สติ หลวงปู่แหวนก็สบถออกมาว่า บะ มันจะเอาตายจริงๆนะท่านตื้อ ก่อนจะก้มหน้าก้มตาฉันภัตตาหารเช้าในเวลาอันรวดเร็ว พร้อมรีบเก็บกลดเตรียมออกธุดงค์ต่อทันที แต่หลวงปู่ตื้อกลับบอกหลวงปู่แหวน ให้เดินทางล่วงหน้าไปก่อน ท่านจะตามไปภายหลัง ตกดึกของคืนนั้น หลวงปู่ตื้อนั่งสวดมนต์ภาวนาอยู่เพียงลำพัง ไม่นาน ผีผู้หญิงตนหนึ่งก็ปรากฏ พร้อมเดินเข้ามาหาท่าน หลวงปู่เพ่งจิตเข้าใส่แล้วบอกว่า หยุด เจ้าไม่รู้จักพระสงฆ์ผู้มีศีลมีธรรมเลยจริงๆ เจ้าจะเอาอะไร เจ้ามาจากไหนวะ เจ้าผีร้าย ฉันเป็นผีตายทั้งกลม ลูกตายในท้อง เขาเอามาฝังไว้ที่นี่ ผีสาวตอบกลับ ท่านจึงถามต่อ อ้าว เจ้าใช่ไหมที่ทำพระสงฆ์ท่าน แล้วทำท่านทำไมบาปกรรมรู้ไหม วิญญาณสาวแสยะยิ้ม ก่อนตอบว่า ดิฉันชอบพระรูปนั้น ท่านหล่อดี ฉันจะเอาพระรูปนั้นไปทำผัว หลวงปู่ตื้อได้ฟังก็ตอบกลับไปว่า โอ้ ท่านแหวนนี่มีเสน่ห์ ผีจะเอาทำผัวเกือบไปแล้ว เจ้ามันเป็นบ้า พระท่านมาบำเพ็ญภาวนาหาศีลหาธรรม ละเว้นกิเลสตัณหา จะมาเอาท่านเป็นผัว เป็นบาปกรรม เวลานี้เจ้าก็เป็นเปรตเป็นผีอยู่ จะให้ตกนรกมากกว่านี้หรือ ตั้งแต่นี้ต่อไป จงอย่าทำพระป่า พระธุดงค์ เห็นท่านก็อนุโมทนาสงเคราะห์ท่านสิ จะได้ไปเกิด เอาเจ้ารับศีลเดี๋ยวนี้ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา หลวงปู่ตื้อก็ได้เทศโปรดวิญญาณสาวตนนั้น ตลอดระยะเวลา1 เดือนเต็ม ให้รู้จักผิดชอบชั่วดี และแผ่เมตตาจิตให้ จนวิญญาณตนนั้น ค่อยๆซึมซับรสพระธรรมได้ในที่สุด สนับสนุนโดยบริษัทเวชภัณฑ์ยากาโนป๊อกซอฟตี้จำกัด เจ้าของผลิตภัณฑ์คุณภาพตรามือรับเหรียญทอง พิพิธภัณฑ์บ้านบุญบวงสรวง ศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายหนึ่งเดียวในโลก และวังพญานาคใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ โทรศัพท์ 085 199 1370